โปรช็อปในสัปดาห์นี้ครับเราก็ยังวนเวียนอยู่กับเรื่อง Putter นะครับแต่สัปดาห์นี้จะ เจาะจงไปที่รุ่น Phantom ของ Scotty Cameron นะครับและหนึ่งคนที่เรียกว่าต้องตอบโจทย์นี้เหมือนเดิมครับก็ต้อง เป็นคนนี้ครับโปรแท่นครับสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับ วันนี้คราวที่แล้วมา เป็นในเรื่องของ Scotty Cameron มีรุ่นไหนบ้างกี่รุ่นอะไรยังไงแต่ต้องบอกว่ามีแฟนๆสอบถามมาครับว่า อยากจะรู้เรื่องของ Phantom มากที่สุดต้องบอกว่าด้วยความที่มันเป็น
ได้ครับ
Phantom เนี่ยมันคงจะมีหลายตัวแล้วพี่ก็เรียกว่า อธิบายลำบากคนที่อธิบายได้คือเรา
ได้ครับยินดีครับ
ช่วยอธิบายแนะนำสักนิดหนึ่งครับ
โอเคครับอย่างแรกเลย Phantom ของเรา จะมี 4 รุ่นหลักๆที่เป็นทรงโมเดลหลักๆก็จะมีเป็นตัว
ครับ
5 ตัว 7 ตัว 9 แล้วก็ตัว 11 แต่ถ้าลึกกว่านั้นใน 5 มันจะมีคอทั้งหมด 3แบบใช่
เดี๋ยวพี่ขอ ตัดนิดนึงว่า 5 7 9 11เนี่ยมันคือรุ่นย่อยออกมาของ
ได้ครับ
Phantom
ถูกต้องครับใช่
อ๋อเวลาเรียก Phantom 5 Phantom 7 Phantom 9 Phantom 11 อ๋อโอเคต่อได้
7 9 ใช่ครับ โอเคแล้วแต่ละอันก็จะมีคอต่างกัน3อัน
ครับ
เฉพาะใน 5 จะมี3อัน 5 จะมีอันนี้ Phantom 5 นะครับ
ครับ
5 จุดอันนี้ 5S เป็น Center Sharp
อืม
แล้วก็มีตัว 5.5 ที่เป็นคอ Jet Neck ที่เขาเรียกกันเขาเรียก Jet Neck ตัวนี้
อืม ไม่ jet lag jet neck
ซึ่งแต่ละ ไม่ Jet lag อันนี้ผมน่าจะ
โอเค
jet lag นิดหน่อยครับไม่ใช่ครับ
โอเคต่อ
ซึ่งแต่ละอันแตกต่างกันยังไงมันอยู่ที่การพัตของแต่ละคนคน arc เยอะเรียกว่าคนพัตโค้งเข้าในเยอะก็จะเน้นเป็นตัวที่เป็นคออย่างนี้ที่เป็นคอเรียกว่า
อืม
Jet Neck
jet neck โอเค
ส่วนถ้าคนต้องการที่พัตง่ายมีการขึ้น Putter ที่โค้งน้อยๆ
ครับ
ก็จะเป็นคอ face balance ตัวนี้ครับ
อืม
แล้วก็อีกตัวนึงตัวสุดท้ายคอ center sharp สำหรับคนที่ค่อนข้างจะรู้สึกว่าไม่อยากมีออฟเซ็ตเลย
อืม
เพราะทุกวันมันจะมีออฟเซ็ตนิดนึง ไม่อยากมี
พูดง่ายว่าอันนี้เสียบกลางเลยออฟเซ็ตไม่มีมาตรงๆเลย
เสียบกลางเลย ใช่ครับรู้สึกว่าสบายตาในการจด แล้วก็เป็นการพัตที่โค้งไม่เยอะเหมือนกันซึ่งตัวนี้จะเป็นลักษณะเฉพาะตัวแต่ละคนมากสำหรับตัว
ครับ
Center Sharp
อืม พูดง่ายว่าเคยเห็นโปรดังๆมักจะใช้ที่เป็น center shaft เยอะ
ใช่เพราะ เขาคิดว่าใช่ครับถูกต้องเพราะมีความคิดว่าเอ้ยถ้ามันขึ้นให้มันตรงที่สุดลงตรงที่สุดมันก็จะพัตลงได้ง่ายกว่าแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะใช้ได้
อืม
เราเลยมีหลายคอให้เลือกเนี่ยแหละครับ
อืม โอเคอันนี้คือรุ่น5
นะครับทรงมันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมตัดข้างหลังอย่างนี้
อ๋อโอเคคืออันนี้ไม่พูดถึงเพราะผมเคยเห็นอีกรุ่นหนึ่งที่มันจะไม่ใช่ตัดเดี๋ยวค่อยคงจะไปเรื่อยๆโอเคนี่คือรุ่น5
ใช่ ถูกต้องครับใช่ ใช่
Phantom 5
ใช่ครับ
โอเคไปที่อีก
โอเคไปที่ตัวต่อไป
Phantom
Phantom 7 Phantom 7
Phantom 7อันนี้แหละต้องบอกว่าผมเองก็ชอบ
Phantom 7 ทรงมันต่างจาก5ไงก็คือปลายข้างหลังจะมีเป็นทรงแหลมซึ่งของ5ถ้าเราเห็นกันของ5จะเป็นทรงที่เป็นสี่เหลี่ยมตัดด้านหลัง
ครับ อืม
อันนี้เป็นลักษณะของแต่ละคนที่จะชอบเลยครับสองตัวนี้
อือฮึ
ซึ่งของ Phantom 7 จะมี 2 อันจะมี 7 กับ 7.5 ก็คือ
ครับ
7.5 ก็จะเป็นคอ 7 Neck แน่นอนครับ
จะเป็นตัว Jet Next Jet Next จะจำไว้เลยว่าถ้าเมื่อไหร่เป็น
ใช่จะอยู่ใน 7.5
Jet Next เนี่ยจะเป็นคนที่ arc ค่อนข้าง
เยอะ
เยอะ
ใช่ครับ
พูดง่ายว่ามันจะช่วยในเรื่องของทำให้คุณเข้าลูกได้ ดีมากขึ้นนี่ที่ถูกต้องไหมที่เข้าใจถูกไหม
ใช่ ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับ
ตัว Jet Next นะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งด้วย สำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนจากการพัต blade
ครับ
มาเป็นพัต mallet
ครับ
แล้วรู้สึกว่าเอ้ยต้องหาคอไงทรงไงให้รู้สึกว่ามันไม่ค่อยแตกต่างจาก blade มากแต่แค่มันมั่นใจในการพัตมากขึ้นกว่าเดิม
อืม ครับ
ก็แนะนำว่ามาเล่นเป็น2ตัวนี้ก่อนก็คือตัว 5.5 กับ 7.5 เพราะว่าคอมันจะคล้ายๆกันลักษณะของ toe fold มันจะคล้ายๆกันกับตัว blade ที่เป็นคอทั่วไปที่เราเห็นกันทั่วไปของ blade นะครับ
อืมก็จะมีความยาวของคอนิดนึง
เนี่ย ใช่ครับตัวนี้ที่จริงอ่ะเกิดขึ้นมาจากการที่ตอนจัสตินโทมัส
อ่าฮะ อือฮึ
ชนะ PGA Championship ด้วย Putter ตัวนี้ที่เป็นทรงตัวนี้เลย
นั่นน่ะ มีเรื่องราว
ใช่ตอนแรกไม่มีทรงตัวนี้ออกมาพอจัสตินโทมัสชนะ
ครับ
PGA Championship ขึ้นมาก็กลายไปว่ามีทรงตัวนี้ขึ้นมาเป็น 5.5 ขึ้นมา
อ
ทำขายเป็นปัจจุบันนี้เลยครับเนี่ยครับเปลี่ยนจาก
ื ม
blade ตอนนี้โปรก็เริ่มเปลี่ยนจาก blade เป็น Phantom กันเยอะแล้วครับในทัวร์ตอนนี้
ครับ อืม
พอผมจะกลับมาต่อที่ตัว 7 นะครับ
ครับ
ก็7อ่ะมันต่างกับ 5 อย่างหนึ่งอันนี้เขาเขียนไว้ใน Titleist เลยนะครับมันเก็บลูกกอล์ฟได้ง่ายกว่าครับตัวนี้ด้วยความลักษณะทรงแหลมกว่า
นั่นแน่ เก็บลูกกอล์ฟได้ง่ายกว่า
นี่ ใช่แน่นอนครับถ้าสมมติเราดูอย่างนี้มันจะเป็นทรงรูปแบบนี้ครับปุ๊บนี่ลักษณะมันเก็บลูกกอล์ฟได้ง่ายกว่าสำหรับคนที่ไม่อยากจะก้มเก็บลูกกอล์ฟ
อ๋อ เอ้ยถ้าเก็บอย่างนี้นี่แปลว่าพัดไม่ลงเนี่ยฮะถ้าลงหลุมต้องเอามือเก็บอย่างเดียวเพราะเอา
อ๋อ เอานี่ลงไปก็ไม่น่าโอเค
ไม่น่าได้อะ
บางทีอาจจะเป็นไปเล่นกันและกิฟต์ไงครับก็ตักลูกออกมาเลยใช่
อ๋อกีฟโอเคโอเคเข้าใจแล้ว <laughs> เอาผมโทษทีนอกเรื่องเลย
ไม่เป็นไรครับ
อ่ะต่อต่อ
โอเคครับโอเคอันนี้จะเป็น7 แล้วเดี๋ยวเราไปต่ออันนี้ทรงต่อไป
ครับ ฮะ
ทรงต่อไปอันนี้ผมว่าทุกคนจะไม่ค่อยได้เห็นทรงนี้เท่าไหร่มันเพิ่งเปลี่ยนโฉม
อืม
ทรงนี้จะเป็นทรง9
พูดง่ายว่าเป็น
ใช่
Phantom 9นะครับ
Phantom 9ครับใช่ครับก็จะมี2ข้อเหมือนกันก็จะมี
อืม
Jet Neck
อืม
กับตัวคอที่เป็น Face Balance อย่างนี้
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาของ9ที่แตกต่างกับ7กับ5คือ MOI MOI ก็เรียกว่าเป็น forgive
MI คือ อ่า
มันจะอารมณ์เหมือนตัว driver
ครับ
อย่างที่เรารู้กันถ้ามีการถ่วงน้ำหนักที่มันเยอะขึ้นในด้านหลัง มันก็จะช่วยทำให้หน้าไม้มันคงที่มากกว่าเดิมซึ่งจะช่วยให้เรา พัตได้ square มากกว่าเดิมครับใช่
พูดง่ายๆถ้ามอง ในเรื่องของถ้าเราโดนลูกกอล์ฟถ้าเรา บางทีลาก Putter ไปอาจจะไม่โดน sweet spot
ถูกต้องครับ
อาจจะโดนปลายบ้างโคนบ้าง มันทำให้
ใช่
Putter เนี่ยมีโอกาสที่จะสะบัดหรือเหวี่ยง
ต้อง
ทำให้ไม่ตรงไปตามทิศทาง
ใช่ครับ
แต่ตัวเนี้ยตัว 9 ใน Phantom 9 เนี่ยจะช่วยลดในเรื่องของ การสั่นสะเทือนหรือการเคลื่อนไหวของหน้าไม้
ใช่ครับ
ให้มันโดนลูกแล้วโดนตรงไม่ต้องกลาง แต่ก็ยังออกไปตรงได้เหมือนเดิม
ถูกต้องครับโอภาเข้าใจถูกต้องเลยครับเป๊ะเลยครับ
อืม
สำหรับคนที่พัต arc เยอะและต้องการ MOI มากขึ้นก็จะเป็น Jet Next เนี่ยแหละครับเหมือนเดิมเลยื
อ ม
.5 เมื่อไหร่จะมี Jet Next เมื่อนั้นครับจะเป็นตัวนี้หมดเลย
อ๋อพูดง่ายๆว่าถ้าเมื่อไหร่มีถ้าเป็น
ใช่
9.5 ก็คือจะเป็น
ใช่
Jet Next
ใช่ครับ
โอเค
ครับโอเค แล้วเรามาต่อกันที่ตัวสุดท้าย
อืม
อันนี้
11
เพิ่งตามออกมาเป็นรุ่นเพิ่งที่จริงมันไม่ได้ร้อนพร้อมกันตัวนี้มันร้อนออกมาห่างจากนี้ประมาณสัก2 เดือน
อืมมาทีหลังพูดง่ายๆเป็นน้องสุดของ
มาทีหลังใช่ครับ
Phantom
ใช่ครับอันนี้คือตัว11มันเป็น Phantom 11 ตัวนี้
ครับ
สิ่งที่ผมว่าต่างเลยสำหรับตัวนี้คือเส้นเล็งครับเส้น
เส้นเล็งเหรอ
เล็งของ11จะเห็นว่ามันเป็นลูกศร
อืม อ่าไหนขอชมสิ
สำหรับคน ใช่ ถ้าสมมุติดูในอันอื่นสมมุติมันเป็นที่จริง9เส้นเล็งก็เรียกว่าโอเคแต่ว่าเรียกว่าเส้นเล็งอ่ะชัดสุดก็จะเป็นตัวนี้
อ่า ครับ
สำหรับคนที่
โอ้จริงฮะเป็นลูกศรแล้วเหมือนเล็ง
เล็งมันจะเล็งง่ายขึ้นกว่าเดิมครับอย่างนี้
เอาพูดง่ายจะเล็งง่ายขึ้นอ่ะ
ใช่ครับ
แล้วส่วน รูปแบบอื่นมีอะไรที่พัฒนาขึ้นไปไหมต่างกันร้อนออกมาต่างกัน
ก็คือ ร้อนออกมาคือ MOI แน่นอนครับเพราะเห็นไหมครับปีกข้างหลังที่มันยื่นมากกว่าเดิมมันมีตัวถ่วงให้หน้าไม้สะบัดได้ยากกว่าเดิมเหมือนกันกับตัว9เหมือนกัน
พูดง่ายๆก้ามันมีแค่ตัวน้ำหนักถ่วงแต่อันนี้กลายเป็นมีปีกเพิ่มออกมาเพื่อให้
ใช่ ใช่ครับ มีเปิดเพิ่ม ใช่ครับ
มันฐานมันกว้างขึ้น
ใช่ครับแน่นอนครับ มันฐานนิ่งแน่นมันก็ยิ่งอยู่กับที่ไม่ไปไหน
อืม อือฮึอืม
ก็เหมือนกันครับนี่ตัว Phantom 11 ก็จะมีแต่อันนี้มันจะมี3ดีไซน์สำหรับตัว Phantom 11
เออทำไมมีถึงสามล่ะตัวนี้
เพราะว่าเหมือนจะเน้นให้พัดง่ายขึ้นเพราะนั้น เวลาคนเลือกก็จะได้เลือกได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม
ครับ
หลากหลายก็เรียกว่าครอบคลุมมากกว่าเดิมสำหรับคนที่อยากจะพัดให้ง่ายขึ้น
อืม
ก็จะมีเป็น Face Balance เหมือนกัน สำหรับตัว 11 แล้วก็มี 11.5 แต่เนี้ยมันไม่ใช่คอที่เป็น Jet Neck อันนี้จะเป็นคอแค่คอสั้น แต่ก็ยังให้
อืม
feel ที่คล้ายๆ Face Balance เหมือนกัน
ครับ
แล้วก็อีกอันนึง อันนี้เป็นรุ่นใหม่ เรียกว่าทำมาล่าสุดเลย ลองดีไซน์ครับ ก็เป็น Putter ก้านยาว
คือไม่ได้ดีไซน์จริงลองเอา
ใช่ครับลองจนไม่รู้เลยครับตอนนี้
ลองดีไซน์ โอเคอันนี้คือลองดีไซน์คือ่
ใช
สำหรับคนที่ชอบพัดก้านยาว
ถูกต้องครับใช่เพราะบางคนคิดว่าแบบ พัตเตอร์นี้มันรู้สึกสั้นเกินไปแล้วรู้สึกว่ามันต้องก้มเยอะมันต้องมีการ
อือฮึ
adjust ไหล่ต้องมีการ adjust มือเพิ่มขึ้น
อือฮึ
พัตเตอร์ก้านยาวมันก็จะช่วยได้เรื่องนี้ว้าว
แล้วมันจับยังไงอ่ะวิธี
จับที่จริงมีวิธีจับหลายแบบมาก
อือฮึ
บางคนอาจจะเป็นจับแบบ the claw
อือ ฮึ
the claw คือการที่ใช้นิ้วนี้มาจับตรงปลายพัตเตอร์อย่างนี้
ครับ
แล้วก็พัตโดยที่เน้นว่าให้หัวไหล่พัตอย่างนี้ ปึ๊บอันนี้ก็เป็นหนึ่งในวิธีพัตหรือจะจับปกติก็ได้
ครับ
จับยาวปกติ
อ๋อจับปกติก็ได้ก็ดึงเข้ามา
ใช่ ใช่ครับจับปกติก็ได้แล้วก็ลองพัต นี้ ระยะหนึ่ง ผมว่าคนอาจจะเห็นลักษณะนี้ทั่วไป ที่จริงมันสามารถที่จะจับนี้ได้
อืม
arm lock เลยก็ได้เพราะว่าอันเนี้ยตัวเนี้ยถ้า custom อ่ะมันสามารถที่จะเลื่อน grip
อ๋อไปทางมุมไหนก็ได้
ผมถ้าสมมุติว่าเราอาจจะ ไปเลื่อน grip ให้มันอยู่ด้านซ้ายมือและให้มันชิดกันเป็น arm lock นี้ก็ได้เหมือนกันหรือใครที่ถนัดแบบจับ grip อย่างนี้มัน arm lock
อืมพูดง่ายๆให้เป็นชิ้นเดียวกันมากขึ้นกับละแนวไหล่
ใช่ครับอันนี้จะเป็นตัวลองดีไซน์อย่างนี้เลย
อืม
ใช่ นี่ความยาวที่ผมถืออยู่คือ40นิ้ว ใช่ มันมีตั้งแต่36 38แล้วก็40เลยครับตัวนี้
โอเค
ใช่อันนี้คือลองดีไซน์นะครับพอพาครับสิ่งหนึ่งอีกที่มีความพิเศษในรุ่นนี้สำหรับตัว Phantom ก็คือ grip นี้เป็น grip ใหม่ล่าสุดเลยที่ Scotty Cameron ทำขึ้นมา มันจะให้ความหนึบในการจับมากกว่าเดิมครับถ้าสมมุติคุณจะสั่ง Putter สามารถที่จะ custom made ได้สามารถที่จะเปลี่ยนหมุดน้ำหนักตรงนี้ก็ได้หรือจะเพิ่มความยาวก็ได้หรือจะเปลี่ยน grip ก็ได้มันมี grip หลายแบบให้เลือกมากแต่ grip ตัวใหม่นี้เราแนะนำให้ลองพัตดูก่อน เพราะมันจะเป็นความรู้สึกที่ไม่ค่อยเจอมาก่อนเลยใน Scotty Cameron
ได้นี่ก็เรียกว่า Phantom แต่แต่ละคนก็ต้องบอกว่าเขาเรียกอะไรอ่ะมีสไตล์การพัตไม่เหมือนกันบางทีอาจจะต้องมาลองมากกว่า
ใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะว่าบางทีจะต้องดูในเรื่องของ
ใช่
ลูกที่มัน roll ดีไหมจดแล้วมันเข้ากับตัวเองมากไหมอันนั้นถือว่าสำคัญ
ถูกต้องครับผมว่าสำคัญมาก
เพราะเหมือนจำได้ว่าคราวที่แล้วที่โปรท่านบอกพี่ว่าน่าจะเป็นในเรื่องของอย่างแรกก็ เลือกรุ่นเลือกในเรื่องของความยาวก็ถือว่าสำคัญ
ถูกต้องครับใช่
บางคนที่ใช้รุ่นเดียวกันแต่ความยาวไม่ตรงก้มมากไปห่างเกินไปก็เข้าลูก stroke ไม่ดี
ใช่เพราะจากการที่ว่าเราเปลี่ยน Putter แล้วจะต้องเปลี่ยนตัวเองเข้าไปอีกมันจะกลายไปว่ากอล์ฟเกมเราเกมกอล์ฟของเราก็ได้ยิ่งยากขึ้นเข้าไปเรื่อยจะยิ่งรู้สึกว่า
อืม
ก็เรียกว่าหงุดหงิดในการเล่นมากขึ้นเรื่อยๆว่าทำไมพัตไม่ได้ทำไมพัตไม่ลงทำไมโดนเพื่อนกินตังอะไรอย่างนี้
นั่นแน่นั่นแน่ เอาครับก็เรียกว่าวันนี้ก็เรียกว่าเป็นเกร็ดความรู้นะครับสำหรับแฟนๆที่สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับ Putter Scotty Cameron นะครับPhantom
ใช่ครับ
มีหลายรุ่นหลายแบบให้เลือก หรือถ้า อยากจะมาสอบถามกูรูกูรูจะอยู่ที่
อยู่ที่ National Fitting Center ครับที่สนามไดกอล์ฟธนาซิตี้นะครับ
อืม
เปิดบริการตั้งแต่วันอังคารถึงวันเสาร์
อืม
จะปิดบริการวันอาทิตย์กับวันจันทร์นะครับถ้ามาอาทิตย์กับจันทร์เราจะไม่มีใครอยู่ที่นี่กันนะครับ
ครับก็ถ้ามันปิดก็คงไม่มีใครอยู่เอ้ยคุณตลกนะเนี่ยเอ้ยแอบตลกนะเนี่ย
ใช่
ครับก็วันนี้ก็ขอบคุณท่านนะครับ
ครับยินดีมากครับโป
ที่ให้ความรู้ครับ
ครับ